แล้วเก็บ สวยแชมป์มากๆด้วย องค์แรกต้องเป็นพระที่เป็นองค์ประสบการณ์แน่นอน
นี่องค์ประสบการณ์ก็คือองค์นี้นะครับ
นี่
ก็คือที่เคยเห็นรุ่นพี่
ครับ
ท่านหนึ่ง ที่โรงพยาบาลจังหวัดสมัยเมื่อ30 กว่าปีแล้ว
อืม
รถแบบรถคว่ำแล้วไม่เป็นไรจำได้ว่าแกหยิบมาจากในคอก็พิมพ์นี้เลย
โอ้โห ครับ
ตอนนั้นนี่โอ้โหแบบอยาก
อยากได้มากอืม
เก็บพระเลยอยากเล่นแล้ว สมัยนั้นถามว่าพี่เช่ามาเขาบอก 3,500 แต่ตอนนั้นก็ยังแบบหาอยู่สักเป็นประมาณเกือบปี
ครับ
องค์นี้ก็ได้มาประมาณพันปลายๆแต่สวยอยู่นะ
โอ้ ครับครับแต่ถึงพันไปถึงไม่สวยตอนนี้ก็
พอลองดูมี หลักพันปลายเมื่อปี30ตอน
โอ้
นี้ราคาน่าจะเป็นแสนนะครับเป็นแสนนะครับ
น่าจะหลักแสนครับครับ โอ้โห สวยครับ
เนี่ยองค์แรกเลย เป็นองค์แล้วตอนสมัยนั้นน่ะ วัดคลองขอมเนี่ยจะราคาถูกกว่าวัดมะขามเฒ่าเพราะว่า
อืม ครับ อืม
คือเคยได้ ข้อมูลจากอาจารย์สำนวนเนี่ยมองไว้สองแบบที่บันทึกไว้นะว่า
ครับ
หนึ่งพระกุฎอันเนี้ยอาจจะ ปลุกเสกที่วัดมะขามเฒ่าแล้วมาแจกที่คลองขอม
อืม อ๋อ
หรือไปสร้างที่คลองขอมเลยแล้วก็แจก
อืม
แต่ด้วยอันนี้ก็เลยทำให้ราคาเนี่ยจะเบากว่าที่ออกตรงจากวัดมะขามเฒ่าที่ประวัติ
ครับ ใช่ ข้างล่างนี่เป็นอะไรนะครับ
เขาบอกเป็นครุฑแบกเสมาครับ
เป็นครุฑแบกเสมา
บ้างก็บอกเป็นคนทัน
อ่า
แบกเสมาเดี๋ยวบางคนก็บอกเป็นครุฑ
อ่า
หรือคนทันก็ได้